ผมเกมส์สายหวานคนเก่าแล้วครับ คนคนเก่าอีกแล้วครับ มันนี่ก็หาอยู่หากินคนเก่าอยู่นะมาช่วงนี้ก็พักงานไหมงานตกงานมาง่ายเถอะเออ ตกงานก็เลยชวนหมูตึกแห อยู่ในโรงงานนี่แหละ ตึกแหหาอยู่หากินคนเก่าแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปอ่านแหครับ ตามมาเลยครับ
เป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังย้ำมึงมึงกันข้านึง มึงไม่น้ำ น้ำเลิกน้ำเลิกครับ ฟุ้นฟุ้นอยู่
ได้ยัง
มาลูกมาท่านไหนมาท่านไหนแต่ฟุ้นฟุ้นอยู่
พันหน่อยบ่ล่ะ อยู่ตื้นๆนี่บ่ดิ
เรียกว่า
อยู่ตื้นๆนี่บ่
อืม เดี๋ยวเอาแค่ขึ้นก่อน ปลาควา
ปลาคอ
นี่ครับปลาควา
ปลาปลาคอใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้ยหนาวหนาว
มาเอาขึ้นมา
นี่ครับ
ปลาปลาคอใส่โล่พุ่นแล้วครับ
โอ้ยหนาวหนาว
เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนครับ
เดี๋ยวให้ยกก้อนหินก่อนจังหวัน เป็นสวนที่สิได้คลิปช็อตเด็ด
ปลาใหญ่ละ
เออ
หวานแท้กับบ่ออก
เขาจะคิดว่า
อ้ายของอ้ายก็มาพ่อ
โอ้ไพ่ละเจม มีไพ่แล้วมีไพ่แล้ว
ไปบิกินี่ก็สีกระแดง
นี่นะครับปลาอะไร ปลามันแท้อะไรบ้านี่ เนี่ย ทายเอาแน่ตากล้อง นี่ครับผลงานมันนี่หมานอยู่ครับ
พอได้กินแรงแล้วครับ หากิน นี่ครับปลาคอโอ้ตัวงามครับ มักไว้โดนไรมันตายหรือเปล่าเจม
โอ้ยว่ามันตายแล้วนี่ปลาปลานิ่นกับหลุ่นน้ำน้ำนี่ ไปไปไปอ่ะค่ำอ่าหนาวแล้วขึ้นจากน้ำใส่เสียว่าหันนี่ โอ้ยคำคำหนาวคำหนาวไม่ตัดกาเป็นตัว นี่ก็ปลาดุกนี่
อ๋อปิดคลิป
ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ครับคันมากสองผมกะ กดไลค์กดแชร์ให้เลยครับ ขอบคุณครับ